ตอนนี้เป็นการล่ำโชว์ล่ำบวงสรวงเจ้าปู่มเหศักดิ์ครับ
โมงแล้วนะครับเพื่อที่จะรอรับชมขบวนทั้งหกขบวนเป็นขบวนทั้งหกขบวนที่สุดยอดมากๆนะครับที่แสดงให้เห็น
นี่คือ ศาลาศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์ เป็น ศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอวาริชภูมิครับ
ขอ อำนาจมเหสัก มาปกปัก รักษา ขอ อำนาจมเหสัก มาปกปัก รักษา
นี่ครับรถขบวนแห่ ประดับประดา นี่พระพุทธรูปทั้งรถครับ ตอนนี้อยู่สี่แยกไฟแดงอำเภอวาริชภูมิครับ ยังมีตามเข้ามาอีกขบวนฟ้อนครับ
ท่านนายกคัดสรรมาอย่างดีนำโดยใครครับพี่น้อย
นำโดยนะคะวันนี้ขบวนจาก
ขบวนฟ้อนยังมาบ่เบิดครับ
ส่วนตำบลโคเขียวนำโดยท่านนายกสอนทองชัยสงครามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคเขียว
ครับ ตอนนี้นี่คือสี่แยกไฟแดงของอำเภอวาริชภูมิครับ ครับขบวนฟ้อนขบวนแห่กันสิ เอาไปบุญละครับศาลเจ้าปู่บุญละครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องนี้คือตำบลขอเขียวครับ
โดยท่านนายกนะครับ ท่านนายก
เก็บภาพบรรยากาศผู้คนก็มากันหลาย
สง่าถ้ำพานทอง ครองสวน
นี่คือขบวนฟ้อนของตำบลขอเขียวครับกำลังตามเข้ามา
ยางพา
ครับเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆช่วงห้าโมงหกโมงแลงครับ
วัฒนธรรมขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกสอนทองชัยสงครามและคณะ
ยูทูบเบอร์ สื่อมวลชนก็มาหลายครับมื้อนี้
องค์การบริหารส่วนตำบลเขาเขียวอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวยงามมากๆเป็นขบวนปิดท้ายได้อย่างสวยงามจริงๆสำหรับงานภูไทยลำลึกประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นี่เป็นขบวนของเทศบาลตำบลวาริชภูมิครับ เป็นขบวนสุดท้ายเข้ามาในงานนี่นะครับ
ในปีนี้นะคะ
เข้ามาถึงบริเวณลานศาลเจ้าปู่มเหสักแล้วครับนี่ครับ
สมกับที่เรารอคอยมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะครับเพื่อที่จะรอรับชมขบวนทั้งหกขบวนเป็นขบวนทั้งหกขบวนที่สุดยอดมากๆนะครับที่แสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์นะครับของ
นี่ครับ นี่คือ ศาลาศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์ เป็น ศาลหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอวาริชภูมิครับ ครับ
ภูไทย
ตอนนี้ขบวนแห่ก็เข้ามาครบหมดแล้วครับทั้งหกขบวน
วาริชภูมิของเราสมกับชื่องานวันภูไทยรำลึกจริงๆนะครับแสดงให้เห็นถึงความสวยงามความสามัคคีนะครับและก็การแต่งกายมาในชุดพื้นเมืองของภูไทยวาริชภูมิของเรานะครับก็เดินทางมาถึงจนครบหกขบวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับขบวนปิดท้ายนะคะเทศบาลตำบลวาริชภูมิ
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับตอนนี้ขบวนแห่ทั้งหกขบวนนะครับเข้ามาถึงบริเวณ
นะครับช่วงที่เรารอระหว่างที่จะเข้าพิธีการนะครับ
ลานศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์แล้วครับ
นางรำของเรานะครับก็
นี่คืองานภูไทยลำลึก
ดื่มน้ำ นั่งพักแป๊บหนึ่งก่อนได้นะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะพิธีกรก็จะ
ของอำเภอวาริชภูมิครับ เป็นสิจัดทุก
ประกาศนะให้ทุกๆท่านได้มาประจำจุดนะฮะแล้วก็ก็จะเข้าสู่ใน
จัดทุกปีครับเดือนเมษา วันที่สี่ถึงวันที่หกเมษาครับ วันที่หกเมษาสิมีการ
พิธีต่อไปนะครับ
แห่จังสี่ละครับมีขบวนฟ้อนขบวนแห่
ขณะนี้นะคะ
นี่ครับ
ท่านประธานในพิธีงานวันภูไทยลำลึกอำเภอวาริชภูมิปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แต่ละตำบล ครับ งานวันภูไทยลำลึกของอำเภอวาริชภูมิ
นะคะ
จังหวัดสกลนครครับ
ท่านผู้ว่าราชการได้เรียนถึง
ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานนะคะศาลเจ้าปู่มเหสักเป็นที่เรียบร้อยพร้อมๆกันกับ
นะครับนี่ครับ มาถึงแล้วครับ ขบวนนางรำที่มาถึงแล้วก็พักผ่อนนะครับ
ขบวนนะคะ แห่นางรำจากค่ะ
อันนี้เป็นขบวนของตำบลขอเขียวครับ
สักครู่หนึ่งเราก็จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการสำหรับงานวันภูไทย
ตำบลขอเขียว
ชาววาริชภูมิให้ความเคารพนับถือนะครับ
เก็บภาพนางรำ นั่งพักผ่อนนะครับรอ ประธานในพิธี
แล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน
ขึ้นมากล่าวให้
ท่านมนต์สัมปโสได้พบปะกับพี่น้อง
โอวาทนะครับ ขึ้นมา
ชาววาริชภูมิ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับขึ้นมาเป็นประธาน
ท่าน ท่านในอำเภอวาริชภูมิ
ขึ้นมาสิขึ้นมากล่าวปราศัยนะครับทั้งเวทีหมดครับ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะและที่สำคัญค่ะพ่อแม่พี่น้องตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิทุกท่านค่ะ ดิฉันนะคะ
กล่าวคำปราศัยให้ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้ที่ได้มีโอกาสร่วมงานภูไทยรำลึกค่ะในวันนี้ซึ่งเป็นงานที่แสดงถึงความภาคภูมิใจ
พ่อพี่น้องชาวอำเภอวาริชภูมิแล้วก็ ทีมงาน นางรำขบวนฟ้อนนะครับสุขุสุคน
ในวัฒนธรรมประเพณีและอัตลักษณ์ของเผ่าภูไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
นี่ครับ อยู่บริเวณลาน ศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์
งานในวันนี้ค่ะไม่เพียงแต่เป็นการจารึก
ของอำเภอวาริชภูมินี่แหละครับ
รำลึกถึงรากเหง้าและวิถีชีวิตของขอขอบคุณผู้จัดงานทุกท่านนะคะที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะทางอบจของเราค่ะก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนของในงานในครั้งนี้เป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านณัฐมนต์สัมปโสครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครครับที่ได้พบปะกับชาววาริชภูมิที่ได้บอกถึงความพร้อม ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับในการขับเคลื่อนและพัฒนาจังหวัดสกลนครในทุกมิตินะครับอบจ.สกลนคร มุ่งมั่นที่จะบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อยกระดับการพัฒนาจังหวัดสกลนครให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครได้ มอบครับมอบเงินสนับสนุนงานวันผู้ไทยเป็นจำนวนเงิน ห้าแสนบาทนะครับ มอบให้กับท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับ การจัดกิจกรรมงานวันผู้ไทยนะครับก็ได้รับการสนับสนุนผ่านสภาวัฒนธรรมอำเภอวาริชภูมินะครับ
ภูมิ ในนาม
เก็บภาพบรรยากาศนะครับนั่งล่ำหลังจาก ฟ้อนแล้วนะครับ ก็มานั่ง รอประธานเพิ่นเปิดงานนะครับนี่ครับ ตอนนี้นั่งล่ำก็นั่งพักผ่อน
ในนามประชาชนชาวอำเภอวาริชภูมิยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านสู่ดินแดนหวายแก้ววริแหล่งผลิตยางพารา
เก็บภาพบรรยากาศนั่งล่ำในเบื้องครับตอนนี้ อยู่บริเวณ ลานศาลเจ้าปู่นี่แหละครับนี่ครับ
งามตาผ้าไหมสาวผู้ไทยสวยล้ำ
ศาลเจ้าปู่สวยงามครับ
อุตสาหกรรมนมสด เรืองโรจน์วัฒนธรรมด้วยความยินดียิ่ง
ผู้ใดมากับมาสักการะบูชาอยู่นี่นะครับ
จากคำกล่าววาจาคำขวัญดังกล่าวก็จะทำให้ทุกท่านได้จินตนาการถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยวาริชภูมิ
มีเครื่องเซ่นไหว้ นี่ครับ มันจะมีเครื่องเซ่นไหว้ ภาพบรรยากาศเครื่องเซ่นไหว้
ดียิ่งขึ้น การจัดงานวันผู้ไทยรำลึกประจำปีพุทธศักราช
ศาลเจ้าปู่นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในครั้งนี้กำหนดขึ้นระหว่างวันที่
นะครับ ประธานในพิธีเพิ่นสิมาทำพิธีเปิด
สี่ ถึงวันที่
งานเซ่นไหว้
หกเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ณ บริเวณศาลเจ้าปู่มเหศักดิ์ตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิ
เปิดงานอยู่ทั้งเวทีนะครับทั้งเวทีกลาง
โดยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจาก
เก็บภาพบรรยากาศ นั่งล่ำนะครับหลังจากฟ้อนแล้ว
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนหัวหน้าหน่วยงานสถานศึกษากิ่งการศึกษาอำเภอวาริชภูมิและพี่น้อง
ก็มานั่งพระ ผู้คนก็มากันหลายครับมา เที่ยวมาชม งานผู้ไทยรำลึก
ชาวอำเภอวาริชภูมิทุกหมู่เหล่า
ของอำเภอวาริชภูมินี่ครับผู้คนก็มากันหลาย
ผมขอรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้
ฮัลโหล
งานประเพณีผู้ไทยรำลึกเป็นงานประเพณีที่สำคัญ
นี่ครับ ผู้คนมากันหลายครับ มื้อนี้สิมีค่าแรง
ของชาวอำเภอวาริชภูมิที่ถือปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปี
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องผู้เสียผู้สาวกับมิตรบุมงามนี่ครับ
เพื่อเป็นการสักการะเจ้าปู่มเหศักดิ์โดยการ
นี่คืองานผู้ไทยรำลึกของอำเภอวาริชภูมิครับ
รำถวาย และผู้ที่มาร่วมงานจะแต่งตัวในชุดผู้ไทยหรือชุดไทยประยุกต์
วันจะจัดทุกปีครับเดือนเมษา วันจะจัดทุกปี
ส่วนลูกหลานที่ย้ายถิ่นฐาน
เก็บภาพบรรยากาศผู้คนในงานให้เบิ่งครับ
หรือไปทำงานต่างจังหวัดก็จะต้องเดินทางกลับมาร่วมงานทุกปีตลอดไป
นี่ครับ ผู้คนมาร่วมงานมา
เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการเคารพนับถือหลักเมืองเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู
ชมพิธีการ หลายครับมาชมขบวนแห่ขบวนฟ้อน นี่ครับนั่งล่ำกับนั่ง
การเคารพบรรพบุรุษสืบสานวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของตน
ฟังประธานในพิธีกำลังเปิดงานนะครับ
โดยมีวัตถุประสงค์คือ
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่ครับ
หนึ่ง เพื่อสืบสานฟื้นฟูและพัฒนาประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น
คนมากันหลายครับ ครับ
ให้เด็กเยาวชนและประชาชนเกิดความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมประเพณีของตน
เดี๋ยวหลัง ไป เก็บภาพบรรยากาศในเบื้อง ครับ
สอง เพื่อส่งเสริมอัตลักษณ์อันโดดเด่นของท้องถิ่นนำมาสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มพัฒนาสู่การท่องเที่ยว
ผู้คนมากันหลายครับ การนั่งล่ำ นั่ง ฟังประธานเป็นปราศัยอยู่ทั้งเวทีนะครับนี่ครับ
เชิงวัฒนธรรม สาม เพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีได้แก่การส่งเสริมการประกวดดนตรีพื้นเมือง การประกวดเดี่ยวพิณ
ตอนนี้ ผู้ว่า
กิจกรรมรำวงย้อนยุคการกุศล
เอ่อ
การส่งเสริมศิลปะพื้นบ้าน นิทรรศการเผยแพร่ความรู้ประวัติชาว
ผู้น้อยขอกราบคารวะ
ต่อไปก็จะเป็นพิธี
เจ้าแห่งภูสูงเบื้องซ้ายเจ้าแห่งผาใหญ่เบื้องขวาเทพผู้มีหูทิพตาทิพ
ฟ้อนถวายเจ้าปู่แล้วครับ นี่ครับ นางรำก็เตรียมพร้อมแล้วครับ
มีญาณอย่างรู้นามว่าเจ้าปู่มเหศักดิ์ผู้พิทักษ์ผู้คนพลเมืองแห่งเมืองวาริชภูมิมาแต่ครั้งบรรพกาลผู้น้อย
เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่ครับ
ขอกราบคารวะ ขอบูชาขอบวงสรวงเจ้าปู่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและก็
ขออานุภาพบารมีแห่งเจ้าปู่โปรดจงบันดาลปกป้องคุ้มภัยปวงข้าผู้น้อย
ท่านนายกอบจ จังหวัดสกลนครนะครับ มาเป็น
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเรื่องร้ายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มากล้ำกลายอย่าได้มีมารมาเบียดเบียนแต่นี้ตลอดไปเถิด
ประธานในพิธีนะครับ แล้วก็มีท่านสจ หลายเขตนะครับ มา เป็นประธานในพิธีในงาน
อันนี้แม่แม่เอายังแม่ลงมาจากที่แล้วลงมาปรบัมทำไมก่อน เป็นอันเซงคุณว่าแสงจันทร์ตั้งแต่เก้าแม่คุณก็เลยเอาต้นฉบับเรามาค่ะ
นี่ครับนี่เป็นการล่ำโชว์นะครับ ในงาน ภูไทยลำลึกของอำเภอวาริชภูมิครับ
อันนี้เป็นลำสั้น แต่ลำยาวน่ะร้องสดโดย
ตอนนี้ล่ำโชว์ต่อหน้าประธาน
อาจารย์ อาจารย์ใช่ค่ะ
คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะครับ นี่ครับ ท่านประธาน แล้วก็ ท่านนายกอบจจังหวัดสกลนครครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับตอนนี้เป็นการล่ำโชว์ล่ำบวงสรวงเจ้าปู่มเหสักครับ ครับ ทางนี้ครับนี่คือศาลเจ้าปู่มเหสัก ครับ ที่มีเครื่องเซ่นไหว้บวงสรวงเจ้าปู่มเหสัก นี่ครับหลายอะไรอย่างเป็นขนมของหวาน เป็นผลไม้รากไม้
บารมีแห่งเจ้าปู่โปรดจงบันดาลปกป้องคุ้มภัยปวงข้าผู้น้อยให้อยู่เย็นเป็นสุขเรื่องร้ายทั้งหลายทั้งปวง
ต่อไปก็จะเป็นการล่ำบวงสรวงเจ้าปู่นะครับ นางล่ำตัวน้อยๆนะครับ
อย่าได้มากล้ำกลายอย่าได้มีมารมาเบียดเบียนแต่นี้ตลอดไปเถิดบารมีแห่งเจ้าปู่โปรดจงบันดาลปกป้องคุ้มภัยปวง
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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 
ต่อไปก็จะเป็นการล่ำบวงสรวงเจ้าปู่นะครับ
ข้าผู้น้อย ให้อยู่เย็นเป็นสุขเรื่องร้ายทั้งหลายทั้งปวง
นางล่ำตัวน้อยๆนะครับ
อย่าได้มากล้ำกลายอย่าได้มีมารมาเบียดเบียนแต่นี้ตลอดไปเถิด
โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ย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  มาเด้อเฮามาผู้ไทยเฮามา มาซุมมาซอง มา เด้อเฮามา ผู้ไทยเฮามา มาซุมมาซอง มาโฮมอายโฮมน้อง โฮมผู้ไทย ของเฮา คอยอยู่เทิงเขา ก็ยังเอาเจอ มา ซอยคอยอยู่ เทิงเขา ก็ยังเอาเจอ มา ซอยไทยคอยขออำนวยโอยพรเธอ
นี่คือการรำบวงสรวงครับบวงสรวงเจ้าปู่มเหศักดิ์
ละเด้อ ถึงผู้แส
ของอำเภอวาริชภูมิครับ
ง ไกล
ในงาน
ทางไป
ภูไทยลำลึก
ก็แห้งยา
ของอำเภอวาริชภูมิครับ
ก ถึงผู
นี่ครับ ต้อนนี้เป็นการรำบวงสรวง
แส งไกล
นี่ครับ
ทางไป ก็แห้งยากไทยคอยมิได้ลำบาก มาฟ้อนรำเนิบเจ้าเบิง
ดูฟ้อนหางค่ะ เยอะๆมองหลังเยอะๆมองหลังหลายๆค่ะ มาค่ะมา ไม่เป็นไรมาด้วยใจค่ะมาด้วยใจ อย่าก้มค่ะอย่าก้มหลังต้องเชิดหลังตึง หลังตึงเชิดค่ะ เยอะๆ
นี่คือการรำบวงสรวงครับ บวงสรวงเจ้าปู่มเหศักดิ์ของอำเภอวาริชภูมิครับ มันจะมีงานบวงสรวงทุกปีครับเดือนเมษา วันที่สี่ถึงวันที่หกครับ วันที่หกก็จะมีขบวนแห่มี ขบวนฟ้อนบวงสรวงอย่างนี้แหละครับนะครับ สวยงามครับ โทษด้วยครับ นี่ครับ ขบวนฟ้อนสวยงามครับ งาน บวงสรวงเจ้าปู่มเหศักดิ์ครับของอำเภอวาริชภูมิ ครับตอนนี้กำลังฟ้อนบวงสรวงครับ
ขอ อำนาจมเหสา มาปกปัก รักษา ขอ อำนาจมเหสา มาปกปัก รักษา ผู้ไทยโทนา ให้วันธนาหุ่งเฮืองต่อไป เวลาก็ จน คอยละโดนมา เวลาก็ จน คอยละโดนมา เธออายน้องเลิศเลอ สู่ผู้สู่ คน คอยละได้มา ละเด้อ คอยละได้มา ละเด้อ คอยละได้มา ละเด้อ